วันนี้เอารถมาทำเช็คอย่างเดียวนะห้ามทำอย่างอื่นนะให้เช็คนะไม่วอกแวกเราจะไม่วอกแวก พี่ครับเอารถมาเช็คครับ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่รอสักครู่นะครับ พี่ครับพี่ครับ
ครับผม
รถพี่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ
เออยังนะครับเช็คอย่างเดียวครับ
พอดีถึงระยะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะพี่
อืมเช็คอย่างเดียวครับพี่
ถ้าพี่ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะน้ำมันเครื่องมันแห้ง เครื่องพี่จะพังนะครับ
อืม อืมก็ได้ครับแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับ
ครับครับครับพี่ครับพี่ครับ
ครับ
ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะสนใจน้ำยาตัวนี้ไหมครับ Honda Engine Cleaner
เออคือ
มันล้างเครื่องยนต์ทำให้สะอาดด้วยพี่ แล้วก็แรงด้วยพี่
งั้นเพิ่มอีกอย่างเดียวพอนะครับ
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
พี่ครับ
ครับ
เคยใช้น้ำยาตัวนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับพี่
ไม่เอาแล้วนะครับ
ทำให้หัวฉีดของพี่สะอาด
ไม่เอาครับ
ประหยัดน้ำมันด้วยนะพี่
อืมไม่อยากเอาแล้วครับ
ทำให้ประหยัดน้ำมันจริงๆนะพี่
อืมก็ได้ครับ
นี่รถพี่น้ำมันน้ำมันเบรกก็แห้งนะตัวนี้ใส่น้ำมันเบรกก็ดีมากเลยนะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจัง